สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายวิธีการ ลบร่องนะคะ แผ่นนะคะ เวลาเราซื้อแผ่นมาแล้ว เราจะลบร่องทำลายร่องยังไง เราก็ใช้รถอย่างนี้นะคะ เหยียบร่องตามร่อง ที่มีพี่ๆถามเข้ามาเยอะนะคะว่า เราจะทำอย่างไรถ้าเราซื้อแผ่นมาแล้ว เริ่มต้นยังไง ลบร่องแบบไหนแบบนี้นะคะ จะเหยียบทีละแผ่นก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเราเพื่อความรวดเร็วเราเหยียบทีละสามแผ่นเลย แล้วเราก็เหยียบบ่อยๆ ซ้ำๆเอา นี่นะคะ ค่อยๆลบทีละร่องทีละเหลี่ยมนะคะ จนกว่าจะเรียบ ค่อยๆทำทีละร่องนะคะ คือมีพี่บางคนก็สงสัยว่าเราสั่งแบบแผ่นเรียบมาเลยได้ไหม แล้วก็ไม่ต้องมาลบร่องอะไรเงี้ย ก็แต่ก่อนเราก็ใช้แผ่นเรียบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามัน แบบเนี้ยมันมันแข็งแรงมากกว่าแผ่นเรียบที่ที่เราสั่งมา อันนี้เป็นแผ่นมือสองนะคะ ที่เราซื้อมา อันนี้กิโลละยี่สิบห้าบาท สามแผ่นเจ็ดร้อยนะคะ ก็ลบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกร่อง ก็ถ้ามีใครสงสัยขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะในช่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ